เรายังไม่ผลิตเองนะตอนนั้นพอเราผลิตเองเราตั้งชื่อแบรนด์เลยว่าหอมฟุ้ง คุณคะพอผลิตเองมันต้องผลิตเยอะผลิตน้อยเขาไม่ผลิตให้ โอ้โหพี่อูเล่าสิว่าเราต้องผ่านอะไรกันบ้าง
โอ้เยอะแยะมากมายคือก็นี่แหละก็กลับมาสู่
คำว่าความเชื่อ
คำว่าความเชื่อคือว่าเราจะทำตรงนี้แล้วเนี่ย เราต้องทำให้ได้เราต้องขายให้หมด ยังไงก็ได้ เราจะไปเสนอใครก็ได้น้ำยาปรับผ้านุ่มที่ไหนก็ใช้บ้าง
อืมใช่
อะไรบ้างคนรอบข้างก็ใช้ไหมคนรอบข้างเราก็ต้องใช้
ใช่
เราก็ต้องระบายไปทางนั้นเราก็ต้องนำเสนอไปทางนั้นเข้าไปทางไหนเข้าไปทางค่ายทหาร เข้าไปทางหน่วยงานต่าง
เออใช่ มีหน่วยงานติดต่อเรามาด้วยนะ
ๆครับเข้าไปทางหน่วยงานต่างๆเราอยู่ที่การนำเสนอคุณจำไว้เลยนะสินค้าทุกอย่าง
หน่วยงานใหญ่เลย ใช่
คุณจะมาบอกว่าเฮ้ยโดนหลอกแล้วไอ้แบรนด์เนี่ยเอาไปแล้วไปขายเขาทำไมไปโฆษณาไปไลฟ์ให้เขาทำไมคุณครับ คุณเอาสินค้าไปแล้วคุณไม่โฆษณาขายใครจะมาซื้อคุณ
ถูก
ใครจะมารู้ใครจะมารู้กับคุณไหม
กำไรของใครของมัน
เออใช่
เราขายก็กำไรเราคุณเอาไปขายก็กำไรคุณ
คุณรู้ไหมว่า ครูเขาออกมาสอนวิธีการขายนะครับไม่ใช่ว่าออกมา ไปบอกว่าเฮ้ยแกต้องไปตรงนู้นแกต้องไปตรงนี้แกต้องไปเอาเสนอไปตรงนู้น
แบกยอดนะไม่เคย
ไม่มีเขามาบอกวิธีการขายนะครับบอกวิธีการขายล้วนๆ เท่านั้นเองคุณแค่บอกว่าดีไหมล่ะคุณจะต้องคุณเห็นคนขายข้าวหลามไหม หา
ใช่มาจาก
ไปตามบ้าน
มาไกลมากด้วยอืม
หาไปตามบ้านคุณจะเอาชาเนี่ยไปตามบ้านตามอะไรได้ตลอดไหมคุณรู้ไหมว่าเขามาสอนคุณให้คุณโฆษณาขาย ในร่มในห้องแอร์ฉากหลังสวยๆโฆษณาผ่านมือถือคุณ แล้วคนเห็นมากกว่าคุณจะหาบ เอาสินค้าไปให้แต่ละบ้านดูอีก เขาเห็นกันเยอะนะครับการมองเห็นเนี่ยเยอะเพราะฉะนั้นนะคุณทำตามเขาซะว่า เขาสอนแบบไหน1 ถึง 5คุณไปดูซะนะครับง่ายๆ แค่นี้เองมันเป็นช่องทางที่ขายได้ง่ายแล้ว ผลิตภัณฑ์เนี่ย เขารู้จักกันหมดแล้ว เหลือแค่คุณนำเสนอว่าฉันเนี่ย ขายของตัวนี้นะฉันขายแบรนด์นี้นะ สนใจดูภาพลักษณ์ตัวเองด้วย คุณต้องดูให้ดูดีในการที่จะออกหน้ากล้อง
ใช่
คุณต้องดูให้มันมาตรฐานคุณลองคิดดูว่าถ้าคุณจะไปซื้อของ ชิ้นหนึ่งจากใครในมือถือใน Facebook คุณเห็นความน่าเชื่อถือของเขาหรือยัง
คุณจะกล้ากินไหม
คุณจะกล้าไหม
ถ้าเกิดว่าเขาไม่น่าเชื่อถือ
ความน่าเชื่อถือ ความน่าเชื่อถือคุณเนี่ยคุณมองว่าโอ้โหแต่งตัวดีเว้ยการนำเสนอสวยแบบโอ้โหเป๊ะมากคุณต้องซื้อกับเขา
อืม
กับอีกคนนึง มาละ แบบความน่าเชื่อถือไม่มีเอางี้ดีกว่า คุณต้องดูตรงนี้ด้วยแล้วก็มาเป็นกระจกส่องให้คุณ ทำแบบที่พี่พรสอน นะครับแล้วสิ่งนั้นนะ มันก็จะเริ่มอะไรเขาเรียกว่าอะไรจะเริ่มต่อยอดของมันเองคุณเข้าใจไหมว่าผลิตภัณฑ์เนี่ย ขายตัวเองได้มานานแล้วนะครับเหลือแต่พวกคุณเนี่ยส่งต่อนำเสนอเอง แสดงให้เขารู้ว่าคุณขายอยู่คุณขายผลิตภัณฑ์ตัวนี้อยู่มันเป็นยังไงมันช่วยอะไรนะครับมีเคสอะไรมาบอกมากล่าวกันให้เขารู้ให้เพื่อนๆที่กำลังมองกำลังส่องคุณอยู่เนี่ยเขารู้เขาเห็นว่าอ๋อผลิตภัณฑ์ดีตรงนี้ มันช่วยตรงนี้นี่หว่าเฮ้ยคนใกล้ชิดเราไม่เป็นนี่หว่าเว้ยเฮ้ยลองสั่งมาให้ดูนี่เห็นไหมคุณ เพียงแต่ว่าคุณไม่ใช่ทำโอ้โหทำ1วันหยุดไป3ทำ2วันหยุดไป5อย่างเงี้ยคุณครับ เขาเรียกว่าต่อความต่อเนื่องมันไม่มี คนที่กำลังแบบว่าเฮ้ยเขาไลฟ์ดีไว้คนนี้ต้องตามไว้ พออีกวันหนึ่งเอาเฮ้ยแม่งหายไปไหนวะ2วันหาย3วันโผล่อย่างเงี้ยคุณครับเขาไปหาคนอื่นละ คุณเชื่อไหมว่าคุณหลุดตรงนี้ไป เยอะมาก เพราะฉะนั้นคนที่กำลังตามดูว่าเฮ้ยผลิตภัณฑ์นี้เป็นยังไงพอเขารู้ว่านพเก้าเนี่ยคำว่านพเก้าเสร็จปุ๊บเป็นผมนะผมเข้าไป search ดูเลย เฮ้ยนพเก้าคืออะไรวะ เป็นสมุนไพรนี่หว่าเป็นนี้นี่หว่าเขามีการเช็คถูกไหมพี่พร
ใช่
มีการเช็คเลยว่าเขาเป็นสมุนไพรจริงไว้เขามีตัวตนเขาโอ้โหแบรนด์ใหญ่นี่ว่านี่คือความน่าเชื่อถือซึ่งพี่พรกับผมได้ทำมาตั้งแต่4 ปีที่แล้วละ เริ่มสร้างเริ่มรับรางวัลเริ่มนู่นนี่นั่นมาเพื่ออะไรเพื่อตรงนี้ไงเพื่อตัวแทนเราจะได้ขายได้ง่ายนะครับไม่ใช่ว่าเราจะไม่ทำอะไรเลยนี่ดูดิครับออกมาทุกวันทุกวันมาเรียกแขกเรียกแขกเรียกคน บอกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ขายแค่สินค้านะ เราสอนการใช้ชีวิตการใช้ ชีวิตประจำวันการอยู่ร่วมกับครอบครัวยังไงให้มีความสุขเราสอนหมดเราบอกหมด
แม้แต่การดูดเงินเรายังสอน
ใช่
คือจ